พระเจ้าสถิตกับท่าน มีเรื่องอะไรหรือเปล่าที่ทำให้ท่าน ไม่หลับทั้งคืน ผมไม่ได้หมายถึงละครเกาหลีที่คุณกำลังติดอยู่นะครับดูแล้วบทหนึ่งเอาอีกบทหนึ่งเอาอีกบทหนึ่งจนรุ่งเช้า หรือเกมคอมพิวเตอร์ที่คุณ ติดอยู่นะครับไม่อยากออกสักที ต่อไปเรื่อยๆ แต่ผมหมายถึงความ กังวลใจความกลัว ที่ทำให้เรา นอนไม่หลับทั้งคืน อาจจะเป็นความกังวลใจต่อชีวิตของเราเอง ครอบครัวของเรา การงานความรับผิดชอบของเราทั้งหลาย ทั้งคืนนอนไม่หลับบนเตียงเหมือนกับกำลังทอดปาท่องโก๋อยู่ สาวกทั้งหลาย ตื่นทั้งคืน เพราะว่ามีพายุใหญ่ที่ไม่ธรรมดา บนทะเลกาลิลีในคืนนั้น มาระโกบทที่ 4 ข้อที่ 37 และพายุใหญ่ก็ได้บังเกิดขึ้น ในคลื่น ก็ซัดเข้าในเรือ จนเรือจวนจะ เต็มอยู่แล้ว นั่นไม่ใช่พายุธรรมดานะฮะ ถ้าไม่เช่นนั้นนะครับซีโมนเปโดรคงซึ่งเป็นชาวประมงนั้นนะฮะ คงคุยพูดกับมาธิวใจเย็นๆใจเย็นๆเคยเห็นมาแล้ว ไม่ต้องกลัว แต่ สาวก ทั้งหมดที่อยู่ในเรือลำนั้น ตัวสั่นไปหมด เพราะว่าปัญหาที่อยู่ล้อมรอบเขา กำลังจะเข้าเนื้อเข้าตัว กำลังจะขู่ ฆ่าชีวิตของเขา สิ่งนี้แหละ ทำให้คืนนั้น พวกเขาตื่นทั้งคืน ในเหตุการณ์นั้นมี ผู้เดียวเท่านั้น ที่ใจนิ่งสงบ นอนหลับอยู่บนท้ายเรือ นั่นคือพระเยซูคริสต์ ฝ่ายพระองค์บรรทมหนุนหมอน หลังอยู่ที่ท้ายเรือ ทั้งโลกกำลังปั่นป่วน ในคืนแห่งความมืดมน แต่มีผู้หนึ่งผู้เดียวเท่านั้น ที่ ใจนิ่งๆอยู่ ที่เราสามารถร้องทูลขอความช่วยเหลือได้ ถ้าหากพระเยซูคริสต์ไม่ได้อยู่ในเรือของเรานะครับ เรามีเหตุผลที่จะต้องกลัว เพราะว่า จะมีแต่ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจริงๆเราต้องพึ่งตัวเองแล้วจะโทรหา995นะครับแม้แต่ Protector ก็ยังมาไม่ทันเวลา พระเยซูคริสต์ อยู่ในเรือของเราหรือไม่ ท่านทั้งหลายเคยต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในเรือของท่านหรือไม่ หรือพระเยซูคริสต์เคยอยู่ในเรือของเรา แต่ เราได้ให้พระเยซูคริสต์ลงจากเรือในท่าที่เราเทียบในครั้งที่แล้วที่เราเทียบท่านะครับ ถ้าพระเยซูคริสต์ไม่ได้อยู่ในเรือของเรา เรามี เหตุผล ที่จะต้องกลัว ใครเล่า อะไรเล่า นิ่งพอที่จะช่วยกู้เรา นิ่งพอที่จะช่วยให้เรารอดพ้นจากความอันตรายทั้งสิ้นนี้ คือการ ท้าทายให้เรา อยู่นิ่งๆใจนิ่งๆนะครับ มันก็ต้องมีพื้นฐานบางอย่าง ไม่ใช่พูดเปล่าๆนะครับไม่ใช่เหมือนกับบางทีเราอ้อนลูกนะฮะ พูดว่าเดี๋ยวจะพาไปกินแมคโดนัลล์แต่เราไม่ได้ตั้งใจจะพาไปอย่างนี้นะแค่อ้อนให้ลูก หยุดร้องไห้เฉยๆ แต่ ความนิ่งของเรานะฮะตั้งอยู่บนพื้นฐาน บางคนที่เราไว้วางใจได้นั่นคือองค์พระเยซูคริสต์ ผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่า แม้เราอาจจะได้ถอยเรือออกไป ในทะเลลึก โดยที่ลืมเชิญพระเยซูคริสต์เข้ามาในเรือของเรา เราก็ยังสามารถร้องทูลต่อพระเจ้าได้ พระเยซูคริสต์แม้จะต้องเดินบนน้ำมาหาเราพระองค์ก็จะทำ อย่างที่พระเยซูคริสต์เคยทำให้กับสาวก ในอีกเหตุการณ์หนึ่ง ทีนี้พระเยซูคริสต์ ผู้เดียวในเรือลำนั้น ที่นิ่งอยู่ นะครับกำลังอยู่กับสาวก ทำไมพระเยซูคริสต์อย่างกลัวเรา ไม่ใช่ทำไมสาวกทั้งหลายอย่างกลัวอยู่ เพราะว่าสำหรับสาวกทั้งหลายพระเยซูคริสต์นอนอยู่นะครับดูเหมือนพระเยซูคริสต์ไม่รับรู้ไม่ได้รู้เรื่องถึงความอันตรายที่กำลังเกิดขึ้น หรือพระเยซูคริสต์รู้เรื่องแต่ไม่ค่อยสนใจว่าพวกเขากำลังจะมีปัญหา งั้นในสภาพของความกลัวความกังวลใจนะครับพวกเขาก็ไปปลุกพระเยซูคริสต์แล้วก็บอกว่าอาจารย์เจ้าข้า ข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังจับจมอยู่แล้ว ท่านไม่เป็นห่วงบ้างหรือ ท่านไม่เป็นห่วงบ้างหรือ ในช่วงวิกฤตนะครับ บางทีเราก็พูดจากความกลัว พระอาจารย์ไม่เป็นห่วงบ้างหรือเรากำลังจะตายแล้ว จริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเมื่อเราสามารถเอ่ยความกลัวของเราออกมาเป็น คำ มันจะช่วยให้เรา เปิดใจของเรา ให้รู้ว่าเรารู้สึกอย่างไรจริงๆให้เรารู้ว่าส่วนลึกๆของเราเราต้องการพระเจ้าทำอะไรให้เรา งั้นพี่น้อง ไม่ต้องเป็นห่วงนะพระเจ้าจะไม่น้อยใจถ้าเราถามพระเจ้าเช่นนี้ พระเจ้าไม่เป็นห่วงเราบ้างหรือ พระเจ้าของเรา รับคำถามของเราได้ เพราะพระเจ้าต้องการให้เรา เริ่มที่จะเอ่ยถึงความกลัวของเราเพื่อที่จะเปิดใจของเรา ใจของเราพระเจ้ามอบให้เราพระเจ้าจะไม่บังคับให้เราเปิดเองไม่ผ่าหัวใจของเราออกแล้วก็เป็นคำตอบให้เรา เราเองต้องเปิดแล้วพระเจ้าจะเป็นคำตอบ ให้กับเรา ประการที่สอง ตั้งหลัก ในผู้ที่มั่นคง ไม่ว่าความสงสัยความไม่แน่นอนของเราเป็นยังไงให้เราตั้งหลัก นะฮะ ในผู้ที่ให้ความมั่นคงกับเรา คือการเอ่ยถึง ความกลัวของเราแค่เป็น step แรก ออกจากคืนที่เรานอนไม่หลับ แต่แค่ ได้เอ่ยเฉยๆนะครับ มันก็ไม่ได้ช่วยเราเท่าไหร่หรอก ถ้าหากว่าการเอ่ยถึงความกลัวของเราเราไม่ได้เอ่ยต่อผู้หนึ่ง ที่สามารถช่วยเราได้ถ้าเราเอ่ยกับลมนะฮะ เราก็รู้สึกดีขึ้นสักนิดเดียวไม่นานนะครับเดี๋ยวก็จะกลับมากลัวอีก งั้นเราจะต้องตั้งหลัก บน ในผู้หนึ่งที่เราไว้วางใจได้และเรารู้ว่าผู้นี้ไว้วางใจได้เพราะ การกระทำของผู้นี้พระเจ้าของเราการกระทำของพระองค์ที่มีมาตลอด ในพระคัมภีร์ที่เราได้เห็น เมื่อสาวกทั้งหลายถามว่า พระอาจารย์ ไม่เป็นห่วงบ้างหรือเรากำลังจะจมน้ำแล้ว เขาจะต้อง กลับไปตั้งหลักใหม่เพราะ จริงๆเขากำลังเรียกหาพระเยซูคริสต์เป็นพระอาจารย์ ก็หมายความว่ามันก็มีความไว้วางใจในพระเยซูคริสต์ระดับหนึ่งนะครับพระอาจารย์ก็หมายความว่าเขาก็เชื่อในคำสอนของพระเยซูคริสต์ ไม่เพียงแต่คำสอนของพระเยซูคริสต์ด้วยคำเฉยๆนะครับแต่คำสอนที่เต็มไปด้วยฤทธิ์เดชที่ตาเขาเคยเห็น เขาก็เชื่อในหัวใจของพระเยซูคริสต์พระทัยของพระเยซูคริสต์ ที่รัก ชาวบ้านทั้งหลายพี่น้องทั้งหลาย นั้นพระเยซูคริสต์จากเหตุการณ์ต่างๆนั้นเขารู้ว่าพระเยซูคริสต์ไม่เพียงแต่เอาใจใส่เขา แคร์เขา แต่พระเยซูคริสต์ยังทำได้ จากพระคัมภีร์เราก็เห็นนะครับพระเจ้าของเรา สัตย์ซื่อต่อชนชาติอิสราเอล ขณะที่ชนชาติอิสราเอลไม่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าพระเจ้าก็ยังสัตย์ซื่อ พระเจ้ายังช่วยกู้เขาออกจาก อียิปต์ผ่านทะเลแดงซึ่งแสดงถึงอำนาจยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเจ้ายังแสดงถึงความบริสุทธิ์ของพระองค์ ว่าใครที่กบฏต่อพระองค์ มลทินต่อพระองค์อยู่ต่อพระพักตร์พระองค์ไม่ได้เพราะว่าพระองค์บริสุทธิ์ ทั้งสิ้นนี้เรารู้พระลักษณะของพระเจ้าจากการกระทำของพระองค์ ในช่วงเวลา ของ ประวัติศาสตร์ในชนชาติอิสราเอล ซึ่งบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ให้กับเรา และเราไม่เพียงแต่เอ่ยถึงความกลัวขณะเดียวกันเราสามารถตั้งหลักนะครับ จากความสับสนวุ่นวายทั้งหลายเราสามารถตั้งหลักบนพระเจ้าผู้นี้ที่เราไว้วางใจได้เราสังเกตได้ยังไงจากการกระทำ ของพระองค์ ตลอด ที่ผ่านมา ในที่สุดพายุใหญ่นี้ ก็นิ่งลง พระองค์แค่สั่ง เฉยๆจงสงบเงียบสิ จงสงบเงียบสิ แล้วลม ก็หยุดทันที คลื่นก็สงบเงียบทั่วไป สาวกทั้งหลายนะครับเห็นทันทีด้วยตานะฮะ ความตายที่อยู่ใกล้ตัวมากหายไปวุบเดียว แต่พวกเขาไม่ได้กระโดดเร่งโรดดีใจใหญ่นะฮะพวกเรานะถ้าหากว่ามีอาการต่างๆติดหรือเปล่า เราก็ไปเทสดูต้องรอ48ชั่วโมง2วันนั้นนะ40ชั่วโมงกังวลนอนไม่หลับ แต่พอผลออกมา negative ไม่มี เราคงจะดีใจใหญ่ฉลองกันใหญ่โล่งใจ แต่ทำไมที่เราสังเกตนะครับ สาวกทั้งหลายกลับกลัว และข้อที่41บอกว่า ฝ่ายเขาก็เกรงกลัว นักหนา และพูด กันกับกันและกัน ท่านนี้ผู้ใดหนอ จนชั้นลมและทะเลก็เชื่อฟังท่าน สาวกทั้งหลายในทันใดนั้นนะครับ เพิ่งรู้ตัวว่า พระเยซูคริสต์ที่อยู่ในเรือลำนั้น พระเยซูคริสต์ที่สั่งให้ทะเลสงบ เป็นพระเจ้าของชนชาติอิสราเอล ที่เคยสั่งให้น้ำแหวกออกชนชาติอิสราเอลผ่านทะเลนั้น ได้สั่งให้ดวงอาทิตย์หยุดมันก็หยุด พวกเขากลัวเพราะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่บริสุทธิ์องค์นี้ กำลังสถิตอยู่ใกล้เขาอย่างมาก อยู่ในเรือลำเดียวกันไม่มีที่ไหนจะหนี ก็เหมือนกับประสบการณ์ของเปโตรเมื่อได้จับปลาจำนวนมากนะครับเปโตรไม่ได้รู้สึกดีใจแล้วก็เต้นริงโลดด้วยกันนะครับแต่ว่าเขากลับมาคุกเข่าต่อหน้าพระเยซูคริสต์บอกว่าจงห่างจากเราเสีย เราเป็นคนบาป จงห่างจากเราเสีย เราเป็นคนบาป ทีนี้ทะเลสงบแล้วพระเยซูคริสต์ถามสาวกทั้งหลายคำถามหนึ่ง ทำไมเจ้ากลัว ในข้อที่40ทำไมเจ้ากลัว เจ้าไม่มีความเชื่อหรือ พระเยซูคริสต์ไม่ได้ถามเขาว่า เจ้าไม่มีความเชื่อที่จะอธิษฐานสั่งให้พายุหยุดหรือ จริงๆพระเยซูคริสต์กำลังถามเขาว่า เจ้าไม่มีความเชื่อในเราหรือ เจ้าไม่มีความเชื่อ ในเราที่เราจะ take care เจ้า เจ้าไม่มีความเชื่อ ในเราหรือที่สามารถดูแลเจ้าและมีความสามารถที่จะทำได้ด้วย ยิ่งกว่านั้น พระเยซูคริสต์ยิ่งใหญ่องค์นี้ ถ่อมตัวเหลือเกิน ยิ่งใหญ่แต่ว่ายอมอยู่ในเรือลำเล็กๆลำนั้น ยอมแม้แต่นอน บนเรืออย่างสกปรกลำนั้น นั่นคือชีวิตของเราที่เต็มไปด้วยความบาป พระเยซูคริสต์ก็ยังเข้ามา <coughs> ยอมเข้ามาอยู่กับเรา ดูแลเอาใจใส่เรา <coughs> วันนั้นสาวกทั้งหลาย ไม่ได้ตาย ไม่ได้ตายไม่ใช่เพราะว่าพระเยซูคริสต์อยู่ในเรือลำนั้นนะครับ สาวกทั้งหลายไม่ได้ตายเพราะว่ายังไม่ได้ถึงเวลาของเขา พระเยซูคริสต์ยังมีแผนการสำหรับอนาคตของเขาทั้งหลาย พระเยซูคริสต์มีพันธกิจที่เตรียมไว้แล้วซึ่งเขาทั้งหลายยังไม่รู้เลย แล้วเหตุการณ์พายุนั้นนะครับแค่เป็นโอกาสในการสร้างชีวิตฝ่ายวิญญาณของสาวกเหล่านี้ เพื่อเตรียมตัวเขาในการรับใช้ ที่อยู่ข้างหน้าเขา ทั้งชีวิตของเขา พี่น้องที่รักในพระคริสต์ จงนิ่งเสีย ชีวิตของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ เราจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้ เกินวันหนึ่งหรือขาดวันหนึ่ง ก็จะอยู่ตามที่พระองค์ทรงได้ประทานให้กับเรา ก็งั้น ถ้าเราได้ติดเชื้อจริงๆนะครับ นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว ของพระเจ้าหรือของเรา พระเจ้ายังเป็นผู้ที่ช่วยกู้เรา ถ้าหาก เราพบความตายจริงๆนั่นก็ไม่ใช่เป็นความพ่ายแพ้ เพราะความตายไม่ใช่คำสุดท้าย คำสุดท้าย บทสรุป อยู่ที่พระเยซูคริสต์เท่านั้น ชีวิตของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ และ เมื่อเราไม่ให้ความตายนั้นนะครับกำหนดชีวิตของเรา ให้เรารู้สึกกลัวและเป็นห่วงนะครับเราก็จะมีอิสระดำเนินชีวิตอย่างมีความหมาย อย่างมีเป้าหมาย เราต้องให้ความตายอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมของมัน และความกลัวนั้นจะหายไป และเราจะมีชีวิตดำเนินชีวิตอย่างที่ควรจะเป็นถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ด้วยความกล้าหาญความเชื่อความหวังและความชื่นชมยินดี ต่อหน้าพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ยิ่งใหญ่สัตย์ซื่อองค์นี้ เรามีการตอบสนองแค่อย่างเดียว คือกราบนมัสการพระเจ้า กราบนมัสการพระเจ้า ใช่เราต้องการพระเจ้าอยู่ในเรือของเราเพราะว่าถ้าไม่เราจมน้ำแน่ เราต้องการพระเจ้าอยู่ในเรือของเราเพราะว่าไม่มีใครเป็นที่พึ่งของเราได้ ไม่มีใครเป็นที่ไว้วางใจเราได้เท่ากับพระเยซูคริสต์พระเจ้าของเรา แต่ถ้าพระเจ้าอยู่ในเรือของเรา มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่สนุกสนุก เป็นผู้ที่น่าเกรงกลัว สิ่งเดียวก็คือเรากราบนมัสการพระเจ้า ตลอดชีวิตของเรา อย่าทำตัวนะครับ เหมือนกับเราเป็นนาย พระเยซูคริสต์เป็นคนใช้ของเรา ขอพระเยซูคริสต์ทำอันนี้พระเยซูคริสต์ทำให้ ไม่ครับ เราต้องกลับกัน พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าเราเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ ชีวิตนี้ ไม่รู้ไม่ว่าจะผ่านพ้นเรื่องอะไร ไม่ได้เกินความคิดความคาดหวังของคาดเดาของพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์รู้อยู่แล้ว แต่ทุกโอกาสนั้นเป็นโอกาสสร้างชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรา ให้เข้มแข็ง เตรียมชีวิตของเราเตรียมคริสตจักรของเราสำหรับการรับใช้ที่อยู่ข้างหน้าเราต่อไป เพราะงั้น จงนิ่งเสีย พระเจ้าสถิตกับเรา ขอพระเจ้าอวยพรทุกคน พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีครับ